ทุกครั้งที่เราเห็นตราสัญลักษณ์ลูกเสือโลกสีม่วงอันโดดเด่น เราอาจจะคุ้นเคยกับภาพดอกลิลลี่สามกลีบ แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ในแต่ละส่วนของตรานี้มีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่
ลองดูที่ปลายกลีบดอกไม้สองข้างนะคะ จะมีดาวห้าแฉกสองดวง สัญลักษณ์นี้สื่อถึง ความจริง และความรู้ นอกจากนี้จุดสิบจุดของดาวยังเป็นตัวแทนของกฎลูกเสือดั้งเดิม สิบ ข้ออีกด้วยค่ะ
จากนั้นลองดูที่เชือกที่ล้อมรอบตราค่ะ เชือกเส้นนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว และความเป็นครอบครัวของขบวนการลูกเสือโลก ที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็คือครอบครัวเดียวกัน
ส่วนด้านล่างสุดคือปมเงื่อนที่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และความแน่นแฟ้นของครอบครัวลูกเสือโลก ปมนี้ยากที่จะแก้ออก ไม่ว่าจะถูกดึงมากแค่ไหนก็ตาม มันจึงแสดงถึงความผูกพันที่ไม่มีวันขาดจากกัน
และสุดท้าย สีของตราก็มีความหมายเช่นกัน สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ และสีม่วง หมายถึงความเป็นผู้นำและการบริการ
โดยรวมแล้ว สัญลักษณ์ลูกเสือโลก เตือนให้เราทุกคนตระหนักถึงหน้าที่ของเรา นั่นคือหน้าที่ต่อคุณค่าของลูกเสือ